พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วนี่นา
ใช่แล้ววันหยุดนี่ทำอะไรกันดีนะ
คุยอะไรกันอยู่
ตกใจหมดเลย
คุยกันว่าตอนเช้าวันเสาร์ทำอะไรกันดี
ไปเล่นบ้านพี่พี่กระไหม
ไปไปไปว่าแต่เจ้าของบ้านให้ไปหรือเปล่าเธอ
ไม่อ่ะ
อ้าว
ไม่มีปัญหา
อ๋อ
ว่าแต่ไม่มีการบ้านค้างกันใช่ไหม เดี๋ยวอาโนก็โดนแม่บ่นอีก
โอ้พี่พีดระดับผมแล้ว ไม่มี
ไม่เหลือแฮ่ผมรอเล่นทำเสร็จหมดแล้วใครจะไปกาอีกครั้งที่แล้วแม่บ่นแทบตาย ได้เวลาขึ้นห้องเรียนละ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
ได้เลย
สวัสดีครับแม่แนน
สวัสดีจ้ะลูก อ้าวทำไมอาโนไม่มาด้วยกันนะลูก อย่าบอกแม่นะว่าอาโนทำงานไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะแม้แต่เช้าตื่นมาเขาบอกว่าเจ็บพุง เลยไม่ได้มาเล่นด้วยกัน
เดี๋ยวพีทพาเพื่อนๆไปขุดกระวานให้แม่หน่อย
ฮะ คุณอะไรนะแม่
ขุดกระวานลูก มันเป็นคล้ายๆกับข่า เป็นของดีเมืองจันทร์บ้านเรา มีสรรพคุณช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียด แม่จะเอามาต้มไก่ใส่กระวานให้อาโนเขากิน กินอาหารให้เป็นยา อิ่มด้วยอร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ลูก
อ๋อ
ไปกันไปกันพีท
มาช่วยกันดึง
มาแล้วครับแม่แนน
ไหนดูซิลูก
นี่ครับ
ถูกต้องค่ะ นี่แหละกระวาน อ่ะ เอาไปล้างทำความสะอาดให้แม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกินกันค่ะ
ครับแม่แนน
นี่ค่ะแม่แนน
อ้าว ขอบใจมากจ้ะลูก
ค่ะ
เสร็จแล้วจ้าเด็กๆ ต้มกระวาน ถุงนี้แม่ฝากเอเน็ตไปให้อาโนหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่แนน
นี่ค่ะ ส่วนในหม้อนะ เดี๋ยวเด็กๆ กินกันทุกคนเลยนะคะ
เย้
ขอบคุณค่ะ พวกเราพวกเราอาโนมาโรงเรียนแล้ว
หายเหรออาโน ให้เลยครับพี่พีทให้หัวต้มกวานของพี่เนเลย ขอบคุณครับ
ขอบใจลูกทุกคนนะครับอ่าแม่เยงอาโนกินด้วยอร่อยมา
แน่นอนครับ พวกผมลงมือขุดล้างต้มเองเลยนะครับ
โอ้โห เก่งมากเลยครับ งานอาทิตย์นี้ไปเที่ยวบ้านอาโนกันอีกนะ เดี๋ยวแม่จะทำแกงใต้กินแล้ว
ได้เลยครับ ผมจะล้างท้องรอเลยครับ
จ้า
สวัสดีครับแม่เมย์สวัสดีครับแม่เมย์
สวัสดีค่ะแม่เม สวัสดีค่ะ
แม่แนนฝากแกงกระวานมาให้ครับ
โอ้ค่ะ
ผมเล่าให้แม่แนนฟังว่าแม่เมย์อยากกินเขาเลยทำมาฝากแม่ครับ
ลูกป้าก็คงเหมือนกันนะลูกนะน่ากินมากเลย
ไปไปเล่นกันผีไปกัน ไปไปไป
เอเนนอาโนเรียกพี่บีมากินข้าวได้แล้วโลมา มากินข้าวกันเร็ววันเที่ยงแล้วโลมา
โอ้
โอ้โห
โห
น่าข้าวน่ากินมากเลย
สีเหลืองๆนี่คืออะไรเหรอครับ
คั่วกลิ้งของเราประจำป่าใต้เลยรู้
โอ้ผมไม่เคยกินมาก่อนเลย ร่อยมากับพี่พีทลองกินเราจะติดใจ อร่อยจริงด้วย
อร่อย ด้วย
เอาลูกพี่แม่เอาแกงฟักแกงคั่วกลิ้งไปให้แม่แน่นกันนะลูกนะ
ขอบคุณครับแม่เมย์
ค่ะ
อร่อยทั้งแกงกะวานทั้งคั่วกลิ้งเลย นี่กับข้าวบ้านแม่แนนอยู่ในจานบ้านแม่เมย์ส่วนกับข้าวบ้านแม่เมย์ก็กำลังจะไปอยู่ในจานบ้านแม่แนน
อร่อยทุกจานผมกินทุกบ้านไปเลย
ได้
อร่อย